บรรยากาศยามเช้าครับ วิถีบ้านเฮาครับ หามา เลาะไฮ่เลาะนาหาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนนี้เช้าๆครับหกโมง พอดีเป๊ะนะครับบรรยากาศ หามามื้อนี้ หามาเลาะสวนครับ เลาะไฮ่เลาะนา นี่ก็เป็น <coughs> ผักกระเดา ฮาวายหรือผักกระเดามัน ที่ออกดอกทั้งปีครับนี่ ออกดอกแล้วครับต้นน้อยๆครับ หาเบิ่งครับ นี่ครับ สะเดา ต้นประมาณ ศอกหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งศอกหนึ่ง หาเบิ่งบรรยากาศครับ <coughs> ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ ไร่รัตนภิบูรณ์ ที่บ้านเฮาเอ๊ะ ไปเบิ่งครับ ปลูกสุยางครับพริกบะเขือ พริกก็กำลังงามครับนี่เป็นพุ่ม ตอนนี้กำลังแตกพุ่มเลย เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็น่าสิออกดอกครับ นี่ครับ ต้นใหญ่เดียว เป็นพริกปีครับปลูก ครั้งเดียวครับ จะกินได้ตลอดครับ พริกมะเขือส้มโอครับ ส้มโอสีดาหรือฝรั่ง มักสีดากิมจูครับ นี่ครับ สา มักสีดา กำลังออกดอกครับ ต้นนี้หน่อยครับเพราะว่าเป็นกิ่งตอนครับ ออกดอกเร็วอยู่ มีต้นลองกองที่ใหญ่เห็นบ่ครับเบิ่ง ทะเลน้ำที่ใหญ่อยู่ นี่ครับ แถวนี้ฝรั่งครับทั้งเบ็ด นี่ดูครับออกหน่วยแล้ว ต้นเตี้ยครับ แค่นี้ครับ <coughs> พามาชมบรรยากาศครับ โดยรอบของ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับตอนนี้ ไถกบต่อฟางครับ ไถกบต่อฟางครับ <coughs> ทั้งหมดสิบไร่ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้ไถยกล่องครับปลูก แตงปลูกกระโพดปลูกถั่ว ปลูกพริกปลูกเขือไปสั่นแหละครับ อันนี้เราติดตามเบิ่ง บรรยากาศรอบๆของไร่รัตนภิบูรณ์ครับ แต่เช้ามื้อนี้ หกโมงเช้า บรรยากาศ นี่ <coughs> นี่ นี่ครับ แมวเฝ้าสวน นี่จะโบ จะโบกับสีสวัสดครับ นี่ครับแมวเฝ้าสวน ว้าวว้าวว้าว พามาชมบรรยากาศครับ ให้อยู่หน้าแต่เสา ต้นสะเดาครับ ใหญ่แล้วตอนนี้ สะเดา ต้นกล้วยกำลังแตกหน่อครับ มันมะลิ ตะไคร้ มะเขือครับ เบิ่งครับ ต้นแคครับ แคกำลังงามครับ มี ฝักแฟงครับนี่ กำลังจอหน่วยออกหน่วยครับ ภาพบรรยากาศมาฝากครับ นี่ต้น ทุเรียนครับ พอเม็ดลองปลูกเบิ่งกันครับ ถ้ามันเกิดก็จะเอาต้น ปกติมาปลูกครับ มาชมฝั่งท่านี้ครับ นี่เป็นคลอง เลี้ยงปลานิลปลาธรรมชาติครับ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ ทางเบ็ดครับ ฝั่งนี้มี สิบ ห้าต้นครับมะพร้าวน้ำหอม ฝั่งตะพูนอีก สิบห้าต้น ไว้ สามสิบต้นครับ เริ่มติดแล้วครับเดี๋ยวได้ ต่อระบบนั่นแหละก็จะเปิดน้ำหดไว้ตลอด น่าจะรอดครับโอเค ครับน่าจะโอเคอยู่ ชมบรรยากาศครับเศร้าๆไร่รัตนภิบูรณ์ครับ ถัดจากผ้าน้ำหอมก็จะปลูกเป็น สะเดาครับ สะเดาถวายหรือสะเดามันครับออกดอกเบิดปีครับ อันนี้เป็นกิ่งตอนครับอาจจะเตี้ยเตี้ยครับแต่ก็ออกดอกเลย นี่ครับเริ่มออกดอกแล้ว แต่ปีนี้จะไม่ให้ออกดอกครับเด็ดออก ปีหน้าก็จังสี ให้มันออกดอกครับเพราะมันยังหน่อยอยู่ ฮะติดตามครับเดี๋ยวรอบหน้า สิพามาติดตามยังอีกครับ เดี๋ยวฝากไว้ทางช่อง YouTube วิถีบ้านเฮาครับ ฝากติดตามกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับสวัสดีครับ